มีใครบางคนว่าไว้ ว่ามีผงหิมะที่หากนำมาอุ่นจนร้อนได้ที่แล้ว ก็จะกลายเป็นโกโก้ชั้นดี ซึ่งมีชื่อว่าผงโกโก้หิมะ มีสัตว์น้ำเปลือกแข็ง ที่เมื่อนำเปลือกออกแล้วก็จะพบกับสายรุ้งส่องประกายระยิบระยับงดงามราวกับโอปอล เมื่อกินเข้าไปแล้วจะทำให้ปากของคุณเปล่งประกายออกมาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกว่ากุ้งโอปอล โลกนี้อยู่ในยุคกูเมต์ เป็นยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง
โอ้โห